คือรีวิวถนนจากซอยดาวหรือจันทบุรีมานะฮะนี่ข้างหน้าเขาแยกเขาปักนี่ทางหลวงหมายเลขสองสี่ที่เขาแลนอยู่นี่ใต้สะพานบจังมือกับฮอดปีใหม่แล้วสิ้นปีแล้วด้านขวามือเขาก็เป็นโรงพยาบาลโชคชัยคือมาอยู่ไก่แต่ปูนี่ไปหนองกีนางรองบุรีรัมย์เออเดี๋ยวขวาเขาจากเขาเมืองโคราชเดี๋ยวหา สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบานเอาอีกแล้วคลิปนี้ อี พี นี้มาพบมาเจอกันกับเพจถนนใน โอ้ยจะว่ายังแล้ววะ อี พี นี้เป็น อี พี ต่อเนื่องจาก ก่อนหน้านี้ก็คือรีวิวถนนจากซอยดาวหรือจันทบุรีมานะฮะนี่ข้างหน้าเขาแยกเขาปัก แยกเขาปักว่าสั้นแยกปักธงชัยโอ้โห ลิ้นพันกันรัวๆรัวๆแน่ ก็คือตรงนี้ก็คือแยกปักธงชัยผมจะรีวิวถนนให้พี่น้องได้ติดตามรับชมช่วง ปักธงชัยมุ่งหน้าไปหา โชคชัยเพราะว่ามันมีงานขยายถนน นี่ทางหลวงหมายเลขสองสี่ที่เขาแลนอยู่นี่ใต้สะพานสะพานที่เขาขามอยู่นี่ก็คือทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่รีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับกะบินมาวังน้ำเขียวขึ้นเขาปักมาทุกคนเออนี่มาเบิ่งน้ำกันยาวๆยาวๆเลยครับก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์วุฒิไข่สดเสริมสมบัติสังฆพันธ์คนละยำละหารทรายแล้วก็สำล้านเฟอร์นิเจอร์โจ้พารวยฮันนะเออเหมือนแห้งทุกคน ถ้าหลายคนติดตาม นะก็คือเป็นการรีวิวสาวเดียวจาก อำเภอสอยดาวมาหาอำเภอวังน้ำเย็นแล้วก็จากอำเภอวังน้ำเย็นมาหาสาแก้วหรือแยกสาขวัญแล้วก็จากแยกสาขวัญมา แยกกระบิน แล้วก็จากแยกกระบิน <laughs> แยกกระบินปราจีนบุรีขึ้นมาเขาปักมาหาวังน้ำเขียวแล้วต่อด้วยอีพีนี่นะ ปักธงชัยมุ่งหน้าไปโชคชัยเออผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศทั้งท้องถนนก่อนหน้านี้ไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับทุกคนทั้งเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ถนนไทยแลนด์นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทุกช่องทางเลยให้กำลังใจเพจถนนไทยแลนด์ทั้งสองช่องทางเลยทั้งช่อง YouTube แล้วก็เพจถนนไทยแลนด์นั่นไปเบิ่งบรรยากาศถนนน้ำการเห็นบ่มีงานขยายถนนผมว่า ลำพังถนนที่มีอยู่แล้วของทางหลวงหมายเลขสองสี่ก็กว้างระดับหนึงแล้วนะตอนนี้เพิ่นจะขยายขึ้นไปอีกทุกคนไปเบิ่งรถตู้คันนี้พี่พี่รถตู้สเกิร์ตเหมือนสเกิร์ตเราจะหลุดแล้วนั่นน่ะเออสเกิร์ตประตูข้างจะหลุดแล้วนะขับขี่ปลอดภัยเด้อทุกระบบ จบที่นี่ว่าสั้นนะสติกเกอร์เพิ่น เฮ้ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่รถพ่วงมันคือเซซ้ายเซขวาแต่ละเออระมัดระวังขับขี่ไปเรื่อยๆเออนี่เป็นได้ล่ะ ผมว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะฮอดอีกบ่จักมือนี่เนี่ยก็จะได้พบเจอกันครับถนนที่กำลังเฮ็ดใหม่นี่ล่ะเออขอให้ทุกคนทุกท่านครับขี่รถด้วยความระมัดระวังเพจถนนไทยแลนด์จะคอยรายงานการจราจรหรืออัปเดตบรรยากาศการจราจรพี่น้องกลับบ้านในช่วงเทศกาลเออใครอยากสนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์นะครับง่ายๆกดไลค์กดแชร์หรืออยากเป็นสปอนเซอร์ให้เพจถนนไทยแลนด์ จัดกล้อง GoPro หรือกล้องภาพนิ่งมาอ่าเพราะตอนนี้กล้องของแอดมินเพจถนนไทยแลนด์น่ะ Canon หก ดี ที่เคยใช้มันเดี้ยงไปแล้วมันพังไปแล้วนะแล้วก็กล้อง GoPro Hero เก้าก็เริ่มจะสึกหรอหมายถึงว่าไม่เริ่มละเหมือนอายุขัยมาแล้วส่วนโดรนเนี่ยได้มาแล้วขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจโดยไม่ออกชื่อนะโดรนนี่ก็มีสปอนเซอร์นะจัดให้หนึ่งลำขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวจะได้ถ่ายรายงานการจราจรในรูปแบบภาพมุมสูงให้ได้เบิ่งได้ชมกัน อยากจะเอ่ยนามเอ่ยชื่อผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์ของอการจะซื้อโดรนให้ที่เป็นสปอนเซอร์นะอยากจะเอ่ยชื่อให้เพิ่นอยู่นะแต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามก็ขอขอบคุณมากขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเอาเป็นซีเนาะเนาะเพราะว่าเพจถนนไทยแลนด์ได้อุปกรณ์เหล่านี้มากะบ่ได้เอามาเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวดอกนี่เอามาถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจได้ติดตามรับชมกันนั่นแหละรายงานการจราจรแน่หรือว่าบันทึกเรื่องเล่าบนท้องถนนแน่พอให้เห็น เวลาพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนาะยังอยู่ต่างประเทศประเทศนอกสินะได้เห็นบรรยากาศบ้านเฮาก็คลายความคิดถึงบ้านได้ในระดับหนึ่งเออส่วนกล้องอ่ากล้องใหญ่กล้องภาพนิ่งเนี่ยก็ถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามาก็ขอขอบคุณหลายๆก็อยากได้เป็น Sony เอ เจ็ด อะไรประมาณนี้เนาะอยากได้ประมาณนี้อย่างน้อยๆก็พอได้เอามาประกอบอาชีพของเพจถนนไทยแลนด์พร้อมอ่าแล้วก็ถ่ายภาพซึ่งท้องถนนให้พี่น้องได้ติดตามรับชมพร้อมอ่าส่วนกล้อง GoPro ก็ไว้ใช้รีวิวถนนเนี่ยในรูปแบบนี้เลยแบบนี้เลยครับนี่ที่ที่ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปผมอยู่นี่แหละก็คือใช้ GoPro Hero เก้า ตอนนี้มันมันแตกมาแล้วเออมันตั้งมันแตกมันสึกนะเป็นหูจงโปงเจงเปงแตกแตกมาเลยนะ <laughs> อ่ะกับประมาณนั้นแจ้งมาเพื่อทราบไปเบิ่งบรรยากาศถึงท้องถนนนำกันต่อนี้ทางหลวงหมายเลขสองสี่ เพิ่นน่าจะขยับขยายออกอีกนะลำพังถนนที่มีอยู่แล้วก็กว้างในระดับหนึ่งแต่นี่เพิ่นขยายออกอีกก็จะกว้างอีกพอสมควรเออรองรับพี่น้องที่จะเดินทางกลับบ้านกลับช่อง เออกลับบ้านกลับช่องในช่วงเทศกาลเฮานี่ล่ะเออนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่บันทึกคลิปไว้เดือนธันวานี่ล่ะอีกบ่จักมื้อก็ฮอดปีใหม่แล้วสิ้นปีแล้วด้านขวามือเฮาก็เป็นโรงพยาบาลโชคชัยคือมาอยู่ไกลแต่บุนี่โรงพยาบาลโชคชัยมาอยู่ไกลชุมชนพอสมควรเลย เออนี่นี่อ๋อเพิ่นอัดผิวถนนไหมทุกคนเพิ่นอัดผิวถนนไหมถนนโชคชัยฮะนะเออ หลายคนเข้าใจว่าบ่แม่นเข้าใจอาจจะแม่นเป็นไปได้ก็ได้แต่หลายคนคอมเมนต์มาว่า แถวเนี้ยเพิ่นจะเฮ็ดสะพานข้ามแยกสี่แยกโชคชัยเออแต่ว่าจุดเนี่ยนะบ่น่าจะแม่นจุดนี้น่าจะอัดผิวถนนเพิ่มหรือจังได สันนิษฐานเนาะสันนิษฐานก็คือเพิ่นอัดผิวถนนขึ้นมาใหม่แหละเพราะว่าผิวถนนแถวเนี่ยมันแตกเออมันแตกมันมันบ่มันบ่เรียบอะนะเออประมาณนั้น ส่วนงานขยายเอ้ยงานเฮ็ดสะพานข้ามแยกโชคชัยนี่ก็เป็นไปได้เดี๋ยวจะไปเบิ่งข้างหน้าว่ามีหยังคืบหน้าเนี่ยบ่มองสี่แยกโชคชัยโอ้รถคันนี้เชฟโรเลตนี่เพิ่นใส่ล้อบักใหญ่ อลังการเลยเนี่ยเออ อู่รถไถว่าท่านนี่สติกเกอร์ข้างหลัง เราเดินทางไปไหนมาใดก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังเด้อ นี่เพื่อนร่วมทาง เพจถนนไทยแลนด์ก็จะเห็นไล่สดหรือรายงานการจราจรอยู่บนท้องถนนเรื่อยๆก็เพราะว่าอาชีพของเพจถนนไทยแลนด์หรืออาชีพแอดมินเนี่ยรับจ้างเหมารถรับจ้างขับรถเออนี่คือหนึ่งอาชีพนะส่วนอาชีพถ่ายภาพเนี่ยตอนนี้รับไม่ได้อย่างที่บอกไว้ข้างต้นกล้องห้างอ่าหวังว่าจะมีสปอนเซอร์เข้ามาไอ้นี่ว่าเกินเพื่อให้มีผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์เข้ามาจัดไปอ่า เอ แท่ง barrier ไปอยู่กลางถนนเนี่ยพี่น้องเนาะเป็นปูนเนี่ยนะส่วนมานี่บึ้มโอ้รถรถเชฟคันนี้เพิ่นแน่นอนนี่หลิเป็นอย่างแน่นอนเพิ่นแลนคอมไว้หมดเลยเขาจะออกซ้ายก็ไม่ได้จะออกขวาก็ไม่ได้ประมาณนั้นนะมันกว้างแห้งอะนะ เอาแบบสิตำรวจบ่จับบ่ฮือจับแน่นอนละมั้งแบบสิ เนาะล่อล้นแม่นบ่ เออด้วยความชอบนะเจ้าของรถกระบะเพื่อนอาจจะมักเอ่อสไตล์นี่ก็ได้แต่มันก็งามนะ จริงๆก็งามนะแต่ยกสูงขึ้นอีกโอ้ยังเท่เลยเออ ผิวถนนบ่ค่อยเรียบเห็นบ่นี่ อ๋องงเลยบาดนี่โอ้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  ผิวถนนบ่เรียบงงเลยค่ะเพิ่นจะเฮ็ดอีหยังหม่องกลางถนนนี่ คือเฮ็ดเป็นไอ้เกาะกลางใหญ่ๆแบบนั้นฮือ เอาผู้ใดฮู้ลองคอมเมนต์มาเด้อ ส่วนผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี อยู่แถวนี้ทางโชคชัยขอเสียงหน่อยเร็ว <laughs> นี่ก็ ห่างจากสี่แยกโชคชัยก็ไกลพอสมควรนะ ตอนแรกสันนิษฐานว่าจะเฮ็ดสะพานข้ามแยกโชคชัย หรือว่าเฮ็ดอยู่พี่น้องอุ้ยรถรถพ่วงคันนี้ขนหยังนี่ข้างหน้าเฮานี่ขนกากมันบ่หรือว่าขนมันสำปะหลังโอ้เซซ่ายเซขดเสียวเสียวขออนุญาตแซงก็เด้อพี่ใหญ่เด้อผมเสียวผมย่านเจ้าผมย่านหัวลากไอ้ผมย่านรถพ่วงเจ้า <laughs> เออเลนอยู่เลนขวาอ้าวเข้าเลนซ้ายในจังน้อยเด้อพี่ใหญ่เด้อ หรือว่าเพิ่นจะเตรียมเลี้ยวขวาแยกโชคชัยข้างหน้า งานก่อสร้างโปรดระมัดระวังนี่นะนี่แม่นบ่เพิ่นจะเฮ็ดสะพานข้ามแยกบ่ หรือจังใด มันยังบ่จะได้เห็นวีแววหรือว่าจะสร้างอีหยังเลยนะอืม นะฝากไปถึงท่านผู้ชม เอฟ ซี Fanpage อยากเห็นถนนไทยแลนด์นี่ไป รีวิวถนนหรือไปถ่ายคลิปบรรยากาศเชิงท้องถนนอยู่ใส่คอมเมนต์มาได้นะฮะกำลังใจที่กำลังใจที่ทุกคนทำได้อ่าก็กดไลค์กดแชร์แค่นั้นนะทุกคนกำลังใจที่ทุกคนเฮ็ดได้โดยที่บ่ต้องเสียตังค์นะสำหรับเพจถนนไทยแลนด์ก็ขอบคุณหลายๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นั่นแหละอืม แต่ถ้าเกิดอยากเป็นสปอนเซอร์ก็เหมือนอย่างที่พูดไว้ข้างต้นนั่นแหละครับผมมันมาฮอดแล้วสี่แยกโชคชัย ข้างหน้าเขาเดี๋ยวเขาจะเลี้ยวขวาไปทางตัวอำเภอโชคชัยน่ะออกซ้ายไปก็ไปโคราชพุ่นละหรือนครราชสีมาตรงไปก็ไปหนองกีนางรองบุรีรัมย์เออเดี๋ยวขวาเขาจะเข้าเมืองโคราชเดี๋ยวหายังกินกันบ่ไหว โอ้หนักนะหนักโหดมื้อนี้อีพี่นี่โหดเออบอกแต่แปดโมงเช้ายันสี่โมงแลงตอนนี้สี่โมงแลงแล้ว <laughs> เออรถเกียวรถเกียวรถเกียว เออ อาจจะเฮ็ดสะพานข้ามแยกอีเดือละสังเกตเบิ่งเกาะกลาง เพิ่นมีการเคลียร์ตัดต้นไม้เออสังเกตเบิ่ง แยกไอ้ โชคชัยนี่เกาะกลางตรงนี้แตะกอนเป็นต้นไม้เต็มเลยตอนนี้เอาต้นไม้ออกมาแล้วทุกคน อ๋อเอาต้นไม้ออกมาแล้วเดี๋ยวผมเห็นอหย่างบางอย่าง ว้ายรถ chopper ไอ้นี่ chopper เฮ็ดขึ้นเองมั้งนี่ <laughs> อีสีเขียวแล้วสีเขียวแล้วแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสุดไป โอ้ เดี๋ยวขวาละเฮาแยกโชคชัย มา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 บึงมาบึงมาบึง บรรยากาศใน อำเภอ โชคชัย เป็นจังใดเป็นจังใด อืม นี่นี่นี่โอ้เงียบเหงาดีเงียบเหงาดีบ่ปานใด ถนนสายนี้ก็พุละตรงดิ่งดิ่งดิ่งไปอำเภอโนนดินแดงได้ทุกคนหรือไปละหานทรายบ้านกวด เสริงสางคอนบุรีเสริงสางปะคำละหารทรายโนนดินแดงบ้านกวดไปทั้งพุ่นนะพี่น้องเนาะเออให้เบิ่งบรรยากาศภายใน ตลาด นี่นี่นี่ อึบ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  ก็จะคึกคักและคึกคืนนะจักหน่อย เฮ้ย อ้าว ตกใจหมดเลย ปาเจโร่สุดเท่คันนี้ <laughs> เอออ่ะค่อยๆไปอ๋อเพิ่นจะเข้านี่หรือจังไดยังไงสิ เอออ๋อเอาตามเพิ่นไปเพิ่นน่าจะเป็นเจ้าถิ่นเพิ่นน่าจะเป็นเจ้าถิ่นเพราะรถนี่น่าจะออกขวาแม่นอีหลีรถไอ้ตรงขวามือนี่เพิ่นเพิ่นเตรียมสิออกขวา <laughs> เออโอ้ยเกือบตกใจตื่น ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี เป็นแต่ประหยัดน้ำมันดีนะรุ่นนี้คือคืออยู่ โอ้ยบรรยากาศในชุมชนโชคชัยนี่ก็จะเงียบๆเงาๆจักหน่อย เออเอาตรงไปจักหน่อย อึบอึบอึบอ่ะคลิปนี้พี่นี่ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวผมหาแนวกินก่อน คอแห้ง อ่ะสวัสดีครับอยากเห็นผมถ่ายคลิปอยู่ใดก็กดคอมเมนต์มาได้หามองจอด ผู้สาวผู้สาวกำลังข้ามถนน จอดแถวนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวสิย่างไปหาแนวกินก่อน